จังหวะที่แย่งบอลกันเนี่ย เอาง่ายๆ จังหวะที่บอลเด้งไปขวาหรือซ้ายเนี่ย ถ้าหนูถึงบอลก่อนหนูจะได้เปรียบยิ่งหนูเป็นกองหน้าด้วยเนี่ยบอลเด้งเข้าหาประตูเนี่ยหนูแตะถึงปุ๊บ หนูแตะบอลมาแล้วเขาถึงช้ากว่าโดนขาหนูหนูได้ฟาวล์ อาจจะได้จุดโทษหรือได้ฟรีคิกง่ายๆนั้นหนูควรที่จะชิงจังหวะเข้าไปถึงบอลก่อน แม้จังหวะเบียดจังหวะอะไรเนี่ย คนไม่เห็นแต่จังหวะเนี่ยที่โค้ชบอกได้คือจังหวะที่บอลเด้งไปอย่างนี้ เขาเรียกว่า ชิงจังหวะเล่นให้ถึงบอลก่อนอย่างเงี้ย เนี่ยเด้งไปอย่างเงี้ย โค้ชเป็นกองหลัง หนูเป็นกองหน้าหนูยิงประตูนู้นถูกไหม ถ้าหนูปล่อยให้โค้ชถึงก่อน โค้ชสามารถจับรับบุกหนูได้เลยแต่ถ้าหนูเร็วกว่าโค้ชถึงบอลก่อนหนูสามารถไปยิงประตูได้เลย เดี๋ยวจากเซตนี้แหละโค้ชจะฝึกหนูลูกนี้ ตบแล้วชิงจังหวะเข้าไปเล่นเร็วๆแต่ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะเตะขาหรือเขาจะเหยียบ กรรมการเขามีถูกป่ะถ้าฟาวล์เขาเป่าเราได้เปรียบ แต่ถ้าหนูถึงบอลทีหลังหนูเสียเปรียบเพราะนั้นชิงจังหวะเล่นเร็วๆไปถึงบอลก่อนให้ได้